สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของมโหสถ ความจริงเรื่องของมโหสถนี่ยาวมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ใช้ปัญญาโดยเฉพาะ เพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นที่พระพุทธเจ้าทรงปัญญาบารมี คือบำเพ็ญปัญญาบารมี มโหสถก็คือพระพุทธเจ้า แต่ว่าท่านทั้งหลายผู้รับฟัง ฟังไปด้วยแต่เจตนาการตั้งใจจริงแล้วก็ตั้งใจจำในด้านของเรื่องปัญญาการแก้ปัญหาแล้ว เรื่องมโหสถนี่จะช่วยท่านได้มากเหลือเกิน เพราะว่ามโหสถเป็นคนที่ใช้ปัญญาสดๆจริงๆคำว่าสดในที่นี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนมาก จะเป็นของปัจจุบันแล้วก็ใช้ปัญญาได้โดยฉับพลัน หากว่าท่านผู้รับฟังและบรรดาลูกหลานที่รัก ฟังด้วยความตั้งใจแล้วก็จดจำเหตุการณ์และปัญหาที่มโหสถแก้ จะเป็นการลับปัญญาของเราให้คมเหมือนกับเราลับมีดในหินที่ดี และปัญญาของเราก็เหมือนกับเหล็กดีไม่หินดีแล้วก็เหล็กดีด้วย รับคมง่ายใช้ได้ผลดี นี่เกริ่นกันไว้ก่อน สำหรับเรื่องมโหสถนี้คงจะไม่ต้องแทรกธรรมะมากแต่ว่าบางจุด ก็จะแทรกไว้พอเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติเพราะเรื่องนี้ช่วยมากแล้ว เรื่องราวของมโหสถก็มีว่ามโหสถ เป็นบุตรชายของท่านเศรษฐี ซึ่งมีนามว่าสิริวัฒกะ สิริวัฒกะนะสิรินี่ก็แปลว่ามิ่งขวัญวัฒกะนี่ก็แปลว่าผู้มีความเจริญ หมายความเป็นผู้มีความเจริญได้มิ่งขวัญคือความดีอย่างยิ่งนี่เป็นชื่อคนนะชื่อคนนั้นไม่แน่นะลูกหลานที่รัก บางคนชื่อดีแต่เลว ชื่อเลวแต่ดี เพราะนั้นการตั้งชื่อเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอตั้งให้มันเหนื่อย จะตั้งว่ายังไงก็ได้ถ้าคนมันจะดีแล้วมันคนจะเลว ถ้ามันดีที่ชื่อแล้วก็ไม่ต้องประพฤติปฏิบัติมันก็ดีไปเอง บางทีคนชื่อว่าเจริญแต่ว่าซวยบอกไม่ถูก ชื่อในดีแต่มีความประพฤติเลวบอกไม่ได้เลยนี่มันเยอะแยะไป เป็นอันว่าชื่อไม่มีความสำคัญย้อนนิดมโหสถนี่เป็นบุตรชายของสิริวัฒกะเศรษฐี ท่านนางสุวรรณาเทวี เมื่อคลอดออกมาก็มีแท่ง ยาในมือ มียาเป็นแท่งติดมือมา ท่านเศรษฐีบิดา ท่านเป็นโรคประสาท คือปวดศีรษะมาแล้วเจ็ดปี เห็นลูกคลอดออกมาอย่างนั้นถือแท่งยาออกมาด้วย จึงเอายาแท่งยานั้นมาฝนเข้ากับหินบด แล้วก็ทาที่หน้าผาก อาการที่ปวดศีรษะมาตั้งเจ็ดปีก็หมดไปหายไปทันที เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของยานั้น แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของยานั้นก็เผยแพร่ก็ออกไปปากต่อปากพูดกันต่อต่อกันไป ทีนี้ใครๆป่วยไข้ไม่สบายก็มาหาท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีก็ใช้ยาแท่งนั้นแหละ ผลให้รักษาให้ก็หายทันทีทันใด ฉะนั้นท่านมหาเศรษฐีจึงตั้งชื่อลูกชายว่ามโหสถ มโหสถได้แบ่งศัพท์เป็นสองอย่างมหากับโอสถโอสถแปลว่ายามหาแปลว่าใหญ่ แปลว่าหมอยาใหญ่รักษาโรคได้ทุกอย่าง แต่ความจริงมโหสถตัวจริงๆนี่ไม่ใช่รักษาได้เฉพาะโรคทางกาย มันแต่โรคทางใจโรคเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในด้านปัญญาใช้ได้เป็นอย่างดี ที่ให้นามว่ามโหสถก็ถูกต้อง ท่านมหาเศรษฐีดำริว่าวันที่บุตรของเราเกิดนี้ คงจะมีเด็กๆลูกของคนอื่นเกิดอีกมาก จึงได้ไปสำรวจดูก็ทราบว่ามีเด็กๆที่เกิดวันเดียวกัน กับมโหสถลูกชายถึงพันคน อย่างนี้ที่ท่านเรียกว่าสหชาติคือเกิดพร้อมกันในวันเดียวกัน ท่านฤาษีจึงได้นำเครื่องประดับไปมอบกับบรรดาทารกคือเด็กๆทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็มอบนางนมคือพี่เลี้ยงและมีน้ำนมด้วย อีกพันคน หมายความเอาเครื่องแต่งตัวไปให้ด้วยเอาของไปให้เลี้ยงด้วยเอานางนมไปให้เลี้ยงด้วยช่วยเขาเลี้ยง ถือว่าเป็นเพื่อนเกิดกับลูกชายของท่าน นี่ต่อมามโหสถมีเพื่อนเด็กๆรุ่นเดียวกันมากมายตั้งพันคน เมื่อโตพอวิ่งเล่นได้ก็เล่นโหด้วยกันอย่างสนุกสนาน ความจริงก็คิดว่าเหมือนกับเป็นพ่อเดียวกัน จนกระทั่งท่านมโหสถอายุได้เจ็ดขวบ ท่านมโหสถนี่มีรูปร่างงดงามสง่าผ่าเผยกว่าทารกกับเด็กคนอื่นๆแล้วก็มีกำลังก็แข็งแรงกว่า วันหนึ่งขณะที่กำลังเล่นกันเพลินอยู่ ฝนตั้งเขาลงมา รู้จักฝนตั้งเขาไม่ลูกหลานที่รักที่มันครึ้มๆทำท่าฝนจะตก เขาเรียกว่าตั้งเขา มโหสถเห็นดังนั้นก็วิ่งหลบ ไปถึงศาลาแห่งหนึ่งด้วยความเร็ว เพราะมีกำลังกว่าวิ่งเก่งกว่าเวลานี้เล่นกีฬาวิ่งเก่งมาก ส่วนบรรดาเด็กทั้งหลายนอกจากนั้นวิ่งตามไปข้างหลัง เหยียบกันล้มลุกคลุกคลานไปบ้าง บางคนก็เท้าแพลงบางคนก็เข่าแตกบางคนก็หัวโน เมื่อท่านไม่เห็นมโหสถเห็นดังนั้นในลูกหลานที่รักอาจจะแปลกใจนะ ว่าหลวงปู่ไปเรียกท่านมโหสถอย่างเด็กๆความจริงมโหสถคนนี้ก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระสมณโคดม เป็นสมัยที่พระองค์ทรงเกิดขึ้นในชาตินั้น บำเพ็ญบารมีในด้านปัญญาบารมีครบถ้วน เว้นอันว่าท่านมโหสถเห็นดังนั้นจึงได้คิดจะสร้างสถานที่สำหรับเล่นให้สะดวกสบาย คือเล่น ทั้งเวลา เวลายืนเวลาเดินเวลานั่งเวลานอนเวลาวิ่ง จะไม่ต้อง ไม่ต้องตรากตรำคือไม่ต้องต้องตากแดดตากฝน จึงแจ้งให้บรรดาเพื่อนเด็กๆทราบ แล้วก็ขอบอกว่านี่ฉันจะสร้างสถานที่เล่นของเราให้มันสะดวกสบาย จะนั่งเล่นยืนเล่นนอนเล่นนั่งแล้วก็วิ่งเล่นนะแล้วก็ไปเถอะ มันสบายสบาย จึงได้บอกให้บรรดาเด็กๆทั้งหลายแล้วนั้นทราบแล้วก็ขอให้ทุกคนนำเงินมาคนละหนึ่งกหาปณะ หนึ่งกหาปณะนี่เท่ากับสี่บาทสมัยเมื่อหลวงปู่เด็กๆหนึ่งบาทนี่ลูกหลานที่รักซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สี่สิบชาม อันนี้ตั้งสี่บาทนี่สี่สามสิบสองซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ร้อยยี่สิบชาม เงินสมัยนั้นมีค่ามาก มันได้กหาบณะคือเงินมาครบหนึ่งพันคนละเหรียญนี่เอากันคนละเหรียญ เทียบก็เห็นจะเป็นเทียบกับเหรียญของอเมริกา หรือว่าดอล หรือว่าเป็นเงินปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษก็ได้ ได้เงินมาพันเหรียญจึงเรียกให้ช่างมาจัดทำในช่างได้ปราบพื้นที่ให้เสมอ แล้วก็เชือกขึงกะที่ มโหสถเห็นในช่างขึงเชือก มองดูแล้วไม่ถูกแบบคือไม่ถูกใจ ถ้าทำอย่างนั้นมันดีไม่พอ นี่อายุเจ็ดปีเท่านั้นนะ ก็เข้าไปบอกขอให้ขึงเชือกสมัย นายช่างไม่ยอมเขาถือว่าเขาเป็นช่างนี่ เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมทำตามว่าฉันเป็นช่างนี่เด็กตัวเล็กๆเท่านี้จะมา จะมาสอนฉันฉันเชื่อไม่ได้นี่สันดานของโง่ ความจริงคนฉลาดในลูกหลานที่รักจงจำไว้นะ ว่าบังเอิญท่านลูกหลานโตไปข้างหน้า ถ้าไปพบคนที่เขาเด็กกว่าหรือว่าเรามีความรู้สูงจบปริญญา ทั้งดุษฎีบัณฑิตที่เรียกว่าด็อกเตอร์ แต่ไปพบตาสีตาสาเข้าในเขตของเขาที่เขามีความชำนาญ ถ้าเขาเห็นเราทำอะไรหรือว่าแนะนำอะไร อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาเลวกว่าเราเขามีความรู้ไม่เท่าเราเขามีความสามารถไม่เท่าเรา เพราะว่าวิชาความรู้นำเราเพียงแต่เรียนเรียนกับธรรมนี่มันมีผลไม่เสมอกัน ถ้าเขาชำนาญในการทำถึงแม้ว่าอ่านหนังสือไม่ออกสักตัวดีไม่ดีเราสู้เขาไม่ได้นะ หลวงปู่เคยพบมาเยอะแล้วหลวงปู่สู้เขาไม่ได้ ก็มีหลายคนที่สู้เขาไม่ได้อาศัยความชำนาญ จะพูดกันมากไปเลยมันจะ เสียเวลา เมื่อในช่างไม่ยอมทำตาม จึงได้บอกมโหสถว่าได้ทำตามศิลปะคือความรู้ของตนแล้วนี่ มโหสถจึงเอาเชือกมาขึงเสียเอง เชือกที่มโหสถขึง ก็เป็นเหมือนกับหนึ่งในภาษาบาลีหรือภาษาหนังสือนั้นพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนกับ มีสภาพท้าววิษณุกรรมขึงเชือกวิษณุกรรมนี่คือเป็นช่างของพระอินทร์ นายช่างเองก็ทำแบบนั้นไม่ได้ นายช่างขอให้มโหสถเป็นผู้ให้ความคิดในการจัดทำ ท่านมโหสถจึงได้จัดแปลนสถานที่เป็นห้องห้อง คือจัดเป็นห้องสำหรับเด็กหญิงอนาถาคลอดบุตรนะ สำหรับหญิงอนาถาเป็นที่คลอดบุตรคือคนจนจนอนาถาแปลว่าจน อนาถานี่ก็แปลว่าหาที่พึ่งไม่ได้คือไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเป็นที่พึ่ง เป็นที่สำหรับหญิงจนจนคลอดบุตรห้องหนึ่ง จัดเป็นห้องสำหรับพราหมณ์ สมณะหรือสี่พราหมณ์คือพระหรือว่าพราหมณ์นักบวชมาพักห้องหนึ่ง จัดเป็นห้องสำหรับคนเดินทางมาแต่ไกลเหนื่อยอ่อนเป็นที่พักห้องหนึ่ง จัดเป็นห้องสำหรับเก็บข้าวเก็บของและสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าผู้มาพักอีกห้องหนึ่ง ห้องเหล่านี้ได้ทำประตูทางด้านหน้ามุก มีสนามเล่น มีโรงวินิจฉัยคดีมันศาล มีทุกห้องแหมวิจิตรการตามีภาพอย่างวิจิตรบรรจงเพราะว่าอย่างนั้นภาพสวยๆไอ้วิจิตรบรรจงลูกหลานที่ไม่เคยรู้ แต่รู้ก็ได้ลูกหลานเล็กๆนะ มีภาพสวยๆห้องสวยทุกห้อง นอกจากนี้ก็ยังได้สร้างสระโปกรณี คำว่าสระโปกรณีนี่ก็คือสระใหญ่ๆลึกพอสมควรมีน้ำใสสะอาด เขาเรียกว่าสระโปกรณีมิฉะนั้นลูกหลานจะไม่เข้าใจ ถ้ามีทางขึ้นลงท่าถึงร้อยท่า ดาดาดคือเต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิดก็ดอกบัวสวยๆต้นบัวสวยๆเอามาปลูกไว้ได้ดูเพลิน มีสวนต้นไม้ต่างๆพันไม้ไม้แปลกๆต้นไม้ต่างๆสถานที่เหล่านี้ก็เป็นความคิดของมโหสถออกแบบให้นายช่างทำ เมื่อมาทำเสร็จแล้วดูคล้ายเทวสภาคือที่ประชุมของเทวดา คล้ายๆนะไม่ใช่เหมือน ให้ทำด้วยวัตถุในเหมือนไม่ได้เอาคล้ายๆคือมันสวยมากที่ไหนไม่มีก็แล้วกัน บรรดามหาชนต่างกันมาประชุม เป็นประจำวัน มันนั่งที่ตรงนั้นน่ะประชุมก็มันนั่งคุยก็มั่งนั่งเล่นกันมากมาวันละมากๆมโหมโหสถทำหน้าที่เป็นผู้วินิจฉัยคดีเป็นพิพากษาตั้งแต่ยังไม่ได้เรียนหนังสืออายุเจ็ดปี แล้วมีผู้มาขอให้มโหสถสมตัดสินโดยยุติธรรมมโหสถตัดสินโดยยุติธรรม นี่เห็นไหมลูกหลานที่รัก แม้แต่เด็กๆนี่เราจะดูถูกไม่ได้ ถ้าสนใจในวิชาความรู้เป็นช่างสังเกตช่างพิจารณา ปัญญาอาจจะดีกว่าผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ได้ว่าแล้วก็อย่าไปดูถูกผู้ใหญ่นะ อย่าคิดว่า ฟังเรื่องมโหสถเราจะกลายเป็นคนฉลาดกว่าผู้ใหญ่ในอย่างอย่างก่อน ต้องดูตามความเป็นจริง ทีนี้ท่านตามหนังสือท่านกล่าวว่าจะกล่าวถึงท้าว วิเทหราชพระราชาเมืองนั้น กษัตริย์แห่งเมืองมิถิลามหานคร พระองค์ทรงมีบัณฑิตคือนักปราชญ์ประจำพระราชสำนักอยู่สี่คน มีชื่อว่าเสนกะคนหนึ่งเสนกะเรียกว่าเสนก ปุกุสะคนหนึ่ง กามินทะคนหนึ่งเทวินทะอีกคนหนึ่ง ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็เสนกคนหนึ่ง ปุกุสปุกุสะคนหนึ่งกามินคนหนึ่งเทวินคนหนึ่ง ถ้าตามภาษาบาลีท่านลงท้าย บัณฑิตหรือว่านักปราชญ์สี่คนนี้เคยกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วมาความจริงเขาเก่ง เขาพยากรณ์เก่ง กราบทูลว่าจะมีคนอีกคนหนึ่งเป็นบัณฑิตที่มีความฉลาดมากเกิดขึ้นเป็นคนที่ห้า นี่ตำราเขาเก่ง จะมีสติปัญญาเหมือน เหนือบรรดาพวกเขาทั้งหมดที่ตอนกราบทูลน่ะ ก็หมายถึงว่าจะเอาความดีความชอบ แล้วก็ทูลตรงตามตำรา เขาบอกพวกเขาสี่คนน่ะสู้บัณฑิตคนนั้นไม่ได้ แต่ว่าต่อมาปรากฏว่าเจ้าสี่คนนี้กลายเป็นเจ้าเฒ่าสารพัดพิษมีอารมณ์อิจฉาริษยาอย่างหนัก ถ้าดูไปว่าพิษมันมากเหลือเกินเป็นผู้หวังในการทำลายความสงบสุข ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนในเมืองมิถิลามหานคร ทำลายความดีอิจฉาริษยาคิดว่าตัวน่ะจะดีเลิศประเสริฐใครสู้ข้าพเจ้าไม่ได้ แต่ว่าอาการทำออกมาในสมัยที่มโหสถบัณฑิตเข้าไปอยู่ในสำนัก เขาเหล่านั้นกลายเป็นผู้ทำลายความสุขของชาติ คุยกันต่อไป ท่านจะรู้ลีลาของเจ้าสี่เฒ่าสารพัดพิษ เป็นว่าเมื่อพระเจ้าวิเทหราช ทรงนึกถึงคำพยากรณ์ที่บัณฑิตทั้งสี่คนนี้ได้พยากรณ์ได้ ว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนเขาบอกอีกเจ็ดปีข้างหน้า ต่อไปนี้เจ็ดปีจะมีบัณฑิตเกิดขึ้นมีปัญญามากกว่าบัณฑิตทั้งสี่คน จึงได้ให้อำมาตย์สี่คนแยกทางไปสืบหาดูไม่ใช่ไม่ให้บัณฑิตไปดูนะใช้อำมาตย์คือว่าข้าราชการที่ใกล้ชิด อำมาตย์ที่ไปทางด้านปราจีนทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะ เห็นสถานที่คล้ายเทวสถานตรงนั้นก็ประหลาดใจ จึงเข้าไปถามผู้ที่มานั่งประชุมกันที่นั่นว่า สถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นฝีมือของช่างคนไหนทำ มันถึงได้สวยสดงดงามอย่างนี้ เมื่อรับคำบอกเราว่าเป็นฝีมือของช่างคนหนึ่ง ซึ่งทำตามแบบของมโหสถบัณฑิต แหมให้นามว่าบัณฑิตนะคนฉลาด บัณฑิตนี่แปลว่าคนฉลาดและนักปราชญ์ ซึ่งเป็นลูกชายของท่านสิริวัฒกะเศรษฐี ท่านมหาบัณฑิตผู้นี้เพิ่งมีอายุได้เจ็ดปี อำมาตย์ผู้นั้นจึงได้นับปีตั้งแต่บัณฑิต ทั้งสี่คนเคยพยากรณ์ไว้ แต่เจ้าเวพระแก่พระเจ้าวิเทหราช <coughs> ก็ครบเจ็ดปีพอดี <coughs> เขาไม่สงสัยว่าบัณฑิตคนที่ห้านั้นจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้ต้องเป็นมโหสถบัณฑิตแน่ แล้วก็มโหสถบัณฑิตลูกชายของสิริวัฒกะเศรษฐีคนนี้ต้องเป็นบัณฑิตคนที่ห้าแน่นอนนี่เขาคิดว่าอย่างนั้นนะ เขาจึงส่งคนไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่าบัดนี้ได้พบบัณฑิตคนที่ห้าแล้วพระเจ้าค่ะ มีชื่อว่ามโหสถ เป็นลูกชายของสิริวัฒกะเศรษฐี ในบ้านปราจีนทิศ บ้านปราจีนยาวมัชคามนะ อายุเจ็ดปีมีความฉลาดเกินอายุ ให้ช่างทำสถานที่อันเป็นที่ อันเป็นรม รมณียสถานคล้ายเทวสภา รมณียสถานนี่ลูกลูกหลานที่รัก เขาแปลว่าเป็นสถานที่รื่นรมสร้างความชื่นใจสบายใจเกิดขึ้นในสถานที่นั้น เรียกว่ารมรมณียสถาน คล้ายๆกับที่ไปชมของเทวดามันสวยจริงๆเข้าไปในที่นั้นก็เพลิดเพลินเจริญใจไม่อยากจะออกมา นี่เขาเรียกว่ารมณียสถานนะ ที่ทำขึ้นมาได้ก็ได้อาศัยความคิดของตนเอง จะนำมโหส ก็ถามไปว่า ถึงเวลาหรือยัง ที่จะนำมโหสถเข้าเฝ้า ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชได้ได้สดับข่าวดังนั้นก็พอพระทัย ตรัสถาม ตรัสให้เรียกเสนกบัณฑิตมาปรึกษาว่าบัดนี้ มีคนก็ส่งข่าวมาว่าบุตรของสิริวัฒกะเศรษฐีชื่อว่ามโหสถ มีอายุได้เจ็ดปีมีปัญญาล้นเหลือสามารถที่ออกความคิดให้ช่างสร้างสถานที่ และเป็นที่สบายใจรื่นรมเหมือนกับเทวสถาน ซึ่งเป็นลักษณะอาการแปลกของเด็กตามธรรมดาเด็กเล็กๆขนาดนั้นไม่สามารถจะมีปัญญาอย่างนั้นได้ ท่านเห็นสมควรเป็นประการใดว่าเราควรจะนำเข้ามาเฝ้าได้แล้วหรือยัง เข้ามาเฝ้า คำว่าเข้ามาเฝ้าคือเข้ามาหา สำหรับท่านเสนก เป็นผู้ที่ไม่อยากเห็นใครดีกว่าเห็นไหมล่ะลูกหลานที่รัก หลวงปู่บอกแล้วว่าเจ้าสี่เท่าสารพัดพิษนี่มันมีจิตอิจฉาริษยาคนที่ดีกว่าตน คิดท่านนงว่าตนน่ะเป็นผู้วิเศษกว่าใคร ใครไม่ดีกว่าตนแน่ทั้งๆที่ตำราเขาก็บอกไว้ที่แรกพยากรณ์ตามตำรา จะเอาหน้ากับพระเจ้าแผ่นดิน ว่าตนสี่คนนี่ดีแต่ว่าคนดีจะมี ที่ต้องการรางวัล แต่ว่าเมื่อมีคนดีเข้ามาจริงๆกลับริษยาเขาเนี่ย จึงเขาจึงกราบทูลว่าขอเดชะ ผู้ที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ไม่ใช่ว่าจะฉลาดเพียงแค่สร้างสถานที่เท่านั้น ในเรื่องการสร้างสถานที่ให้สวยๆวิเศษเนี่ยมันเป็นศิลปะของช่างใครๆก็ทำได้ ข้อนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆปัญญาแค่นี้เขาเรียกว่ายังเป็นปัญญาแค่หางอึ่ง ยังไม่ควรจะถือว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นนักปราชญ์พระเจ้าค่ะ สำหรับพระเจ้าวิเทหราชได้ฟัง คำของท่านอาจารย์เสนกกราบทูล แบบนั้นก็ทรงนิ่ง นึกในใจว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่เอ้า เขาว่ายังไม่ควรก็ไม่ควร ทรงนิ่งอยู่เพื่อคอยดูอาการต่อไป จึงได้ตรัสแก่ผู้มากราบทูลข่าวส่งข่าวว่า ขอให้อมาตย์รอดูปัญญาของมโหสถต่อไปอีแต่นั่นไปก็เลยไม่ต้องกลับแล้วไปนั่งดูกันอยู่ที่นั่นแหละ ในเรื่องราวต่อไปนี้นะก็เป็นแสดงการความฉลาดของมโหสถ ที่วินิจฉัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็สำเร็จไปเป็นเรื่องๆแหมตอนนี้สำลังกำลังจะดีเวลามันจะหมด ในเวลาห้านาทีแต่เรื่องนี้ต้องว่ากันเป็นเดือนนะลูกหลานที่รัก ท่านบอกว่าเกิดเรื่องที่จะนั่งคิดว่าปัญญามโหสถดีมันเป็นเรื่องของชิ้นเนื้อ เรื่องของชิ้นเนื้อเรื่องราวมาอย่างนี้ท่านบอกวันหนึ่งมโหสถบัณฑิต เล่นอยู่ที่สนามเล่น ก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบเอาชิ้นเนื้อได้มาแล้วก็บินไปในอากาศ บรรดาพวกเด็กๆเห็นเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อบินมา ก็วิ่งไล่ตามแหงนหน้าขึ้นไปดูเหยี่ยว แล้วก็ตะโกนร้องดังๆหวังให้เหยี่ยวนั้นมันตกใจก็ทิ้งชิ้นเนื้อลงมา ขณะที่วิ่งไปได้แต่แหงนดูข้างบน เท้าก็สะดุด ตอบ้างสะดุดหินบ้างตกหลุมบ้างล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกัน เหยี่ยวมันก็ไม่ยอมปล่อยชิ้นเนื้อ ตอนนี้ก็มันดูปัญญาของมโหสถ สำหรับมโหสถบัณฑิตเห็นเพื่อนๆ ทำแบบนั้นรับความลำบาก ก็อาสาบอกว่านี่เดี๋ยวพวกเธออยู่เถอะฉันจะจัดการเอง จะเอาชิ้นเนื้อชิ้นนี้มาให้ได้ เมื่อกล่าวกับบรรดาเพื่อนทั้งหลายแล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็ว ก็เร็วก็นมพัดวิ่งเก่งแหมน่าจะมาวิ่งกีฬาสมัยนี้ในกีฬาวิ่งวิ่ง เวลาวิ่งถ้าไม่ได้แหงนหน้าไปดูข้างบน วิ่งไปแล้วก็มองไปข้างล่างไปที่พื้นดินด้วยการระมัดระวังและสังเกตเงาของเหยี่ยว วิ่งไปถึงเงาของเหยี่ยวแล้วก็เมื่อถึงเงาคือเท้าเหยียบเงาเหยี่ยวก็แสดงว่า ถึงจุดที่เหยี่ยวบินอยู่แล้ว ก็ปรบมือเอามือตบกันเสียงดังลั่นเหยี่ยวตกใจทิ้งชิ้นเนื้อลงมา มโหสถเห็นเงาชิ้นเนื้อ หล่นก็แหงนหน้าขึ้นไปรับโดยไม่ชิ้นเนื้อตกลงมาถึงพื้นดินนะ ลูกหลานที่รักเมื่อกี้ลืมทายกันไปนะ ว่าทำยังไงลูกหลานจึงเอามาได้ลืมทายไปซะแล้วเอาละลืมทายกันแล้วไป นี่เป็นปัญญาที่คนอื่นคิดไม่ถึงลูกหลานคิดถึงไหม ว่าทำเช่นนั้นจะมีผลอย่างนั้น เป็นนั้นว่ามหาชนเห็นความสามารถของมโหสถดังนั้นต่างก็พากันปรบมือส่งเสียงโห่ร้องเสียงแซ่ด้วยความยินดี ท่านอมาตย์เห็นดังนั้นจึงได้ส่งทูตไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชให้ทรงทราบ พระเจ้าวิเทหราชก็ซับสั่งถามอาจารย์เสนกเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ เต็มไปด้วยจิตอิจฉาริษยาว่า อาจารย์ว่ายังไง สมควรจะนำมโหสถมาได้แล้วหรือยัง เจ้าเฒ่าสารพัดพิษเสนกคิดในใจว่าถ้าหากว่ามโหสถมาอยู่ในพระราชสำนัก เราก็หมดรัศมีความดีเราไม่เท่า พระราชาจะทรงลืมพวกเรา เราไม่ควรจะกราบทูลให้นำมโหสถเข้ามาคิดแล้วจึงกราบทูลว่าขอเดชะ คนที่ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์นะไม่ใช่เพียงเท่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆแน่เอาดูพิมพ์นะ ลีลาเจ้าเฒ่าสารพัดพิษนี่ไม่ใช่เล่น พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงรับสั่งให้ทูตกลับไปแล้วและสั่งความว่า ไปบอกอมาตย์ที่เราใช้ไปนะ ไว้คอยทดลองดูปัญญาของมโหสถต่อไป พูดมาถึงตอนนี้ลูกหลานที่รักทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน มองดูเวลาที่ตั้งไว้เหลือครึ่งนาที จะว่ายังไงมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี